สวัสดีค่ะ อี พี นี้นะคะก็จะมารีวิวนะคะ ได้ไปกินซุปหม่าล่า
อ่าวันนี้เราก็มาร้าน hot pot หมาล่า
Dragon Hotpot
ชื่อ Dragon Hotpot เข้ามาเราก็จะต้องไปตักตรงนู้น มันจะมีอาหารหลากหลาย เราก็เลือกเอามา อ๋อ
พอตักเสร็จก็ไปชั่งน้ำหนัก แล้วเขาก็จะไปต้มให้เสร็จแล้วก็จะมาเสิร์ฟที่โต๊ะ
ใช่ ใช่เดี๋ยวรอรอดูชาม ชามทุนนี่
คือ Dragon Hotpot นะคะ มันก็จะมีอยู่หลายสาขานะคะ ที่ไปนี่ก็คือสวรรค์ตั้นนะคะ แล้วก็คือเราสามารถไปเลือกว่าเราจะกินอะไรได้จากชั้นนะคะ แล้วก็เลือกน้ำซุปนะคะ ก็จริงๆน้ำซุปนะคะ ก็จะมีหลากหลายนะคะ คือถ้าเป็น signature ของเขาก็คือจะเป็นหม่าล่านะคะ มีแบบน้ำซุปแบบ
มาละ
วีแกน แล้วก็แบบแห้งก็ได้นะคะ
ไปไกลมากค่ะ
ก็สาขานี้นะคะ อยู่ใกล้ๆกับดูดีนะคะ ถ้าเพื่อนๆมีโอกาสได้ผ่านไปก็ลองไปชิมได้นะคะ อร่อยค่ะ น้ำซุปเราสามารถที่จะเลือกระดับความเผ็ดได้ แล้วก็เราเลือกที่เราจะกินได้นะคะ แบบอยากกินเนื้ออยากกินซีฟู้ด แล้วก็แบบเหมือนมันชั่งตามน้ำหนักเนาะ มันไม่ได้แพงมาก มันตกขีดประมาณสามเหรียญอะไรเงี้ย ถ้าเกิดกินไม่หมดก็สามารถห่อกลับบ้านได้ค่ะ ก็ถือว่าแนะนำนะคะ ถ้ามีโอกาสไปก็ลองไปกันดูค่ะ
ว่ากำลังดีแล้วนะ
อืม
ถ้าเผ็ดกว่านี้ฉันกินไม่ได้แน่เลย
แกะก้มปุ๊บ เอาละ